มาชิ่งมาชิ่งความดีลาซาลชลบุรีพร้อม พร้อม สะอาด ระเบียบ สุภาพ ตรงเวลา สมาธิ สะอาดระเบียบสุภาพตรงเวลาสมาธิ เยี่ยมห้าหกเจ็ดแปด ต้นไม้พ่อ เพื่อเรานี้มีความสุข สายน้ำสุขทุกชีวิตมีความหมาย เชิดสิงโตประเพณีมิเสื่อมคลาย แสงสุดท้ายฝ่าฟันสู้รู้ความดี
ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปี ต้นไม้ของพ่อต้นนี้ เราจะช่วยกันรักษาให้ยิ่งใหญ่ และยังคงเติบโตตลอดไป นับพันนับหมื่นปี
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้วห้าสิบปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป
แม่น้ำสายนี้นั้นคือชีวิต คือลำน้ำแห่งลมหายใจ ปิงวังนายมผสมสีสายร้อยรวมใจลูกไว้ด้วยกั
Throw your soul through every open door. Count your blessings to find what you look for. Turn my sorrow into treasure gold. You pay me back in kind and reap just what you sow. We could have had it all. We could have had it all. It all, it all, it all. We could have had it all. In the deep, you had my heart and and you played it to the beat.
ร้อนแรมมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยขวากน้ำถูกแหลมคม ทิ่มแทงจนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมอยากเห็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจ ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทาง
เราอาจจะไม่ได้มีที่มาหรือเรี่ยวแรงที่เท่าเทียมกัน แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันนั้นคือพลังเพื่อทำสิ่งดี หากเพียงเรามารวมใจกันก็เป็นรวมทำความดียิ่งอินทำดีให้โลกสั่นไหว ทำความดีต่อโลกนี้เปลี่ยนให้โลกวันพรุ่งนี้เป็นโลกที่งดงามดังใจ หากว่าทำอะไรดีๆร่วมกันดันดันความดีขึ้นไปสุดจักรวาลไม่ไกล แค่คนละมือละไม้ร่วมแรงร่วมใจ โลกนี้ต้องดีด้วยมือเรา
ขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งนะครับกับโรงเรียนลาซาลโชติรวีนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์นะครับโรงเรียนแรก
กับการแสดงที่ยอดเยี่ยมนะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวในวันนี้นะครับเราจะมีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับที่จะได้แนะนำนะครับมีข้อเสนอข้อคิดเห็นนะครับท่านแรกนะครับท่านอาจารย์ยินดีปั้นแววงาม
ค่ะ
นายกสโมสรนะครับลูกเสือวังจันทร์เกษมสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการครับ
ค่ะ ท่านอาจารย์บุญช่วยทองศรีนะคะ ท่านดำรงตำแหน่งครุชนผู้ผลิตรายการครูสร้างคนคนสร้างโรคค่ะ
ท่านที่สามนะครับท่านอาจารย์จตุรพัฒน์อัสดรชัยกุลครับท่านเป็นอาจารย์พิเศษโรงเรียนสตรีวิทยาสองด้านวงโยธวาทิตขอเสียงปรบมือให้กับคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสามท่านครับที่จะได้มีข้อเสนอแนะให้กับน้องๆจากแต่ละโรงเรียนนะครับ ขอเชิญท่านอาจารย์ยินดีปั้นแววงามท่านแรกครับได้เสนอข้อคิดเห็นให้กับน้องๆครับเรียนเชิญครับ
ค่ะ
ครับขอสวัสดี น้องๆ โรงเรียนลาซาลที่น่ารักทุกคนนะครับ สำหรับครูเองก็ ต้องขอชื่นชมนะครับว่า สิ่งที่น้องๆได้ประพฤติปฏิบัติ แสดงกิจกรรมไปเมื่อสักครู่นั้น ครูมีความพึงพอใจนะครับ องค์ประกอบที่ครูได้รับมอบหมายอย่างเช่นเรื่องของ ทรงผมนะฮะก็ โอเคนะครับลักษณะเหมือนกับอะไรที่เปิดหน้าผาก มีการยิ้มแย้มแจ่มใสนะก็ถือว่า อะไรเปิดโลกทัศน์ ของกิจกรรมนี้เข้าไปด้วยนะฮะ อีกอย่างหนึ่งที่น่าชื่นชมก็คือเรื่องของการผูกโบนะสีน้ำเงิน ก็เป็น แนวเดียวกัน นะครับ แต่อยากจะตั้งข้อสังเกตอยู่นิดเดียวเองนั่นก็คือนั่นก็คือเรื่องของสัญลักษณ์ ที่หนูๆทำเป็นลักษณะเหมือนสามเหลี่ยมใช่ไหม ห้านิ้วเรียงชิดติดกันก็จะสวยงาม แล้วก็จัดระดับให้เป็นสามเหลี่ยมที่ที่เป็นมาตรฐานเดียวกัน นะทุกอย่างก็จะลงตัวนะอันนี้ก็ ครูมีข้อสังเกตเพียงเล็กน้อยก็ขอให้กำลังใจครับ
การเป็นทีมแรก ไม่ได้ก่อให้เกิดปัญหาในพวกเราเลยนะ จริงๆแล้วเนี่ยทุกทีมเนี่ยจะกลัวที่จะได้ทีมแรก แต่ทุกทีมอยากได้ที่หนึ่ง แต่พอเป็นทีมแรกมีความรู้สึกตื่นเต้นแต่หนูสะกดข่มความตื่นเต้นเหล่านี้ได้หมด ด้วยรอยยิ้มซึ่งมีอยู่แทบทุกคน อันนี้ ไม่รู้เป็นเคล็ดที่อาจารย์ของ เอ่อ ลาซานโชติรวีนครสวรรค์สอนไว้หรือเปล่า ก็เป็นเสน่ห์ของพวกเรา แต่ไม่ใช่องค์ประกอบของความคิดสร้างสรรค์ สิ่งที่กำลังมองอยู่ในขณะนี้เรากำลังมองเห็น ปีนี้เป็นปีที่สี่แต่คุณลุงไม่เคยเจอโรงเรียนไหนนะ ของพวกเราก็ยังไม่มี ที่สามารถร้อยเชื่อมเพลงอย่างกลมกลืน ผสานกับท่าร่างได้อย่างลงตัว ไม่มีการหยุดชะงัก พร้อมทั้งใช้ธงและถุงมืออย่างกลมกลืนทั้งหมด ยัง สี่ปีนี้ยังไม่มีกำลังคอยว่าปีที่ ปีที่ห้าเนี่ย จะมีไหม ก็คาดว่าน่าจะต้องมี สิ่งทั้งหมดที่พวกเราได้ดำเนินการมาเพลงลงตัว นะครับ แล้วก็สามารถร้อยรัดได้ เราใช้กระบวนท่านาฏลีลาในการทำให้ลื่นไหลในกระบวนการทั้งหมดได้ไป จุดเด่นของพวกเราที่น่าน่าดู เราไม่สามารถที่จะเอาหัวสิงโตมาได้ แต่เราใช้อากัปกิริยาของเรา ทำให้มองเห็นหัวสิงโต ในกระบวนการท่าร่างของเราได้อันนี้คือมิติการสร้างสรรค์ที่มองเห็นได้ชัดนะครับ ธงและถุงมือเนี่ยยังถือว่าเป็นพื้นๆปกติ ได้ยินเสียงพรึบพรับพรึบพรับของธงบ้างเล็กน้อยถุงมือพวกเราก็ยังไม่ได้ใช้ศักยภาพของการเป็นถุงมือเนี่ยให้เกิดประโยชน์ต่อเนื้อหาของสะอาดระเบียบสุภาพตรงเวลาสมาธิ สักเท่าไหร่ แต่โดยรวมของความเป็นราซานโชติรวีนครสวรรค์ เป็นทีมที่น่ากลัวทีมหนึ่ง และลุงเห็นทีมนี้มานานมากเป็นสิบสิบปีลาซานเมื่อวานเจออาจารย์ยังบอกว่าอ๋อลาซานมาอีก นึกในใจว่า อีกเจ็ดโรงเรียนเสียวละ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ
ครับขอบคุณนะครับท่านอาจารย์บุญช่วยทองศรีนะครับ ท่าน ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ จตุรพัฒน์นะครับอัสดรชัยกุลนะครับ ได้แนะนำให้กับน้องๆครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับ ก็เอ่อจะพูดในเรื่องของของการแสดงภาพรวมแล้วก็เรื่องการเดินแถวเรื่อง marching อะไรอย่างเงี้ยนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยน้องๆก็ถือว่า ออกมาได้ได้ได้ดีพอสมควรเลยครับเรื่องเรื่องแถวเรื่องการเดินพร้อมเพรียงดีแล้วก็แถวตรงดีเรียบร้อยดีเอ่อถ้าจะมีถ้าจะมีในส่วนที่จะต้องแก้ไขเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องความมั่นใจของน้องๆเวลาที่จะ เปลี่ยนภาพน้องๆหลายคนเนี่ยอาจจะ ไม่ไม่ได้ชำนาญพอในการที่จะ เปลี่ยนภาพคือน้องๆต้องฝึกซ้อมให้ให้มันชินจน ทำให้เราไม่ต้องกังวลกับการแสดงไงครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการ ปรับอารมณ์เพราะว่าการแสดงของเราเนี่ยค่อนข้างมีเพลงหลายประเภทหลายอารมณ์เพราะฉะนั้นในการเปลี่ยน เพลงเนี่ย เอ่ออารมณ์ของเราเนี่ยมันมีส่วนทำให้การแสดงมันมีความน่าสนใจมากขึ้นหรือว่าน้อยลงยังไงเนี่ย เรื่องอารมณ์ของการแสดงเนี่ยมันส่งผล ทั้งหมดต่อภาพรวมของการแสดงนะครับแล้วก็ แหมเสียดายนิดเดียวตอนใกล้ๆที่น้องจะจบเนี่ยจะมี slow march ที่เดินสวนกันข้างหน้าเนี่ยคือ slow march เนี่ยเป็นเป็นอะไรที่จับผิดง่ายเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่พร้อมจริงๆเนี่ยมันทำให้ดูแล้ว ขัดนิดหน่อยแต่ว่าเมื่อกี้ก็น้องๆก็ถือว่าทำแต่ว่าถ้าแก้ตรงนี้นิดนึงนะครับทุกอย่างจะสวยมากเลยอ่าครับแล้วก็โดยรวมก็มีเท่านี้แหละครับขอบคุณมากครับ
ครับกราบขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์จตุรพัฒน์นะครับอัสดรชัยกุลนะครับ
ค่ะ